بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่ง ท่านครับ ถ้าหากว่าอารมณ์เราดีเนี่ยสุขภาพเราก็ดีแล้วก็ถ้าหากว่าอิคลาสเราดีเนี่ย อิบาดะห์ของเราก็จะดีด้วยมันเป็นแบบไหนพี่น้องครับ อายะห์กุรอานบทหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงตรัสบอกกับเราถึงความยิ่งใหญ่ ถึงสิ่งเรื่องสำคัญครับที่เราจะต้องประสบที่เรานั้นจะต้อง แสวงหาให้ได้ ยะอุมะลายันฟะอุมาลุนวะลาบะนูนุนอิลลามันอะตัลลอฮะบิกัลบินซะลีม ในวันนั้นคือวันกิยามะห์วันที่ทุกคนจะต้องกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันนั้นทรัพย์สมบัติ ลูกหลาน ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือใดๆได้ทุกคนต่างกันว่านับสีนับสี คนมีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับถ้าเป็นไปได้ในวันนั้น เขาก็จะนำสิ่งนั้นมาแลกนะครับ ให้เขาไถ่ตัวออกจากนรกได้ นั้นแต่ในวันนั้นนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรไปน้องครับทรัพย์สมบัติ ลูกหลานเพื่อนฝูงไม่สามารถที่จะให้อะไรกับเราได้ แต่สิ่งที่จะให้ความคุ้มครองให้ทางรอดปลอดภัยกับเราท่านทุกคนได้นั่นคือ อิลามันอาตัลลอฮะบิกอนบินซะลีม คนที่จะปลอดภัยในวันนั้นได้คือคนที่ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่มีความสะอาด หัวใจที่มีความบริสุทธิ์ หัวใจที่มีความปลอดภัย พี่น้องครับคำว่าบิกอนบินซาลีมเนี่ยหัวใจซาลีมเนี่ย ท่านอิบนุกะซีร ได้กล่าวว่าคำว่าก้อนบินซาลีมนั่นคือปลอดภัยสะอาดมินัดดะนัสจากบาปสองวะชุรและปลอดภัยจากชิริก ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสได้กล่าวว่าก้อนบินซาลีมคือก้อนหัวใจที่โฟกัสอยู่กับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซึ่งในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจของเรื่อง ท่านฮัสซันบัศรีท่านมุญาฮิด ได้กล่าวชัดๆเลยครับคำว่าก้อนบินซาลิมไอ้ปลอดภัยสะอาดมินัชชิรกจากชิริก ปลอดภัยจากชิริกทั้งชิริกเล็กแล้วก็ชิริกใหญ่อ๋อพี่น้องครับนั้นในหัวใจของเราที่มีความสะอาดที่มีความบริสุทธิ์นั่นคือหัวใจที่มีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจเราไม่สามารถที่จะมีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจได้เราไม่สามารถที่จะสัมผัสความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจได้นอกจากเรานั้นจะต้อง ต้องออกห่างจากชิริกต้องละทิ้งชิริกลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือการปฏิเสธนะครับปฏิเสธชิริกทุกรูปแบบปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับให้ออกไปจากชีวิตเรา และให้เรานั้นโฟกัสอิลลัลลอฮ์โฟกัสอยู่กับเรื่องเดียวจดจ่ออยู่กับเรื่องเดียวคือเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยไหม พี่น้องครับ การที่ทำแบบนี้การที่เรานั้นฝึกแบบนี้มันจะทำให้หัวใจของเรานั้นสัมผัสกับหัวใจที่สะอาดได้หัวใจที่มีความบริสุทธิ์ได้ ในวันนี้ถ้าหากว่าหัวใจของเรายังไม่สะอาดยังไม่บริสุทธิ์เราก็อย่าหวังเลยครับว่าวันกิยามะฮ์เนี่ยหัวใจเราจะสะอาดจะบริสุทธิ์ไม่เป็นไปไม่ได้พี่น้องครับ นั่นจึงเป็นวาระสำคัญเป็นเรื่องสำคัญที่เรามันจะต้อง มาทำให้หัวใจของเรานั้นสะอาดบริสุทธิ์ให้ได้นั้นใจของเราพี่น้องครับเราจะสังเกตว่าเราสามารถที่จะโฟกัสได้กับเรื่องเดียวเราละหมาดเนี่ยละหมาดถ้าหากว่าเราคิดสิ่งอื่นเข้ามาด้วยคิดถึงการค้าคิดถึงของที่หายของที่หาไม่เจอคิดถึงหน้าที่การงานเราจะพบว่ามันละหมาดแล้วนะมันจะมีความทุกข์แล้วก็เราไปไม่ได้บางครั้งเราอ่านแล้วก็ลืมเพราะว่าสมองเราเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกแบบว่าให้เราเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสคือจดจ่อได้เพียงแค่เรื่องเดียว ครับทั้งที่เรื่องทั้งหมดเลยมันเป็นร้อยๆเป็นล้านๆเรื่อง แต่ ออกแบบมันสมองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกแบบมาแล้วหัวใจเรานั้นสามารถที่จะโฟกัสจดจ่ออยู่กับเรื่องหลักๆได้เพียงแค่เรื่องเดียว นั่นพี่น้องครับนั่นถ้าไอ้เรื่องเดียวนี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเรื่องเดียวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้เราได้โฟกัสได้จดจ่อ เป็นหลัก ให้ความชัดเจนกรอบในการใช้ชีวิตเราคือให้เรานั้นได้โฟกัสได้จดจ่อกับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้สิ่งนั้นคือความอิคลาสพี่น้องครับการที่เราได้โฟกัส จดจ่อตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของเราอยู่กับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงแค่เรื่องเดียวเรื่องนี้พี่น้องครับพอเราได้โฟกัสจดจ่อกับเรื่องของอัลลอฮ์เนี่ยมันจะทำให้ใจของเรานั้นโล่งคลายความวิตกกังวลสบายเราจะสัมผัส เมื่อเราสามารถที่จะบรรลุถึงคำว่ากอลบินซะลิมหัวใจที่สะอาดหัวใจที่บริสุทธิ์ เราก็จะโฟกัสอยู่กับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพี่น้องครับถ้าหากว่าเราได้ทำแบบนี้เราได้โฟกัสจดจ่อกับเรื่องนี้แบบเข้มๆอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหัวใจของเราโล่งสะอาดมันจะสะอาด สะอาดจากสิ่งที่เป็นดานัสสิ่งที่เป็นบาปหรือสิ่งที่เป็นชิริกสิ่งที่เป็นอื่นที่นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้ชีวิตของเรานั้น ไขว้เขวที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นอลหม่านทำให้ชีวิตของเรานั้น กุ้มกัดกลุ่มแล้วก็โศกเศร้าเพราะว่าเราเอาจิตของเราเอาหัวใจของเรานั้นไปโฟกัสไปจดจ่อไปฝากไปวางอยู่กับเรื่องของคนเรื่องของของเรื่องของสิ่งต่างๆพูดง่ายๆไปนะครับเอาไปโฟกัสไปวางไว้กับเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องของดุนยาความยุ่งยาก <coughs> นะความกัดกลุ่ม ความเศร้าหมองความวิตกกังวล <coughs> ก็จะเกิดขึ้นกับคนคนนั้น นั่นจะดีไหมครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนกับเราใช้กับเราให้เราได้ ได้ทำให้หัวใจของเรานั้นสะอาดนะครับหัวใจของเราสะอาดเป็นหัวใจที่ได้จดจ่อโฟกัสกับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราก็จะโล่งเราก็จะสบายใจนะครับเราทำความดีก็ทำถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันสมองเรานะครับแล้วก็จิตใจของเรานั้นก็อยู่กับเรื่องเดียวเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัดเจนในเรื่องนี้พี่น้องครับถ้าทำได้แบบนี้เนี่ยเราจะสังเกตตัวเราว่าเราจะสัมผัสเราจะโล่งมีความสบายใจ นะครับก็จะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าสถานการณ์ไม่ว่าเรื่องราวต่างๆมันจะอลหม่านมันจะมากมายในระดับใดก็ตามพี่น้องครับเราก็สามารถที่จะก้าวผ่านสิ่งนั้นไปได้ด้วยกับหัวใจที่มีความบริสุทธิ์หัวใจที่ซาลีมหัวใจที่ปลอดภัยหัวใจที่โล่งเพราะว่าเราจะไม่ยุ่งอะไรกับสิ่งต่างๆมากมายพี่น้องครับเรายุ่งเราโฟกัสเราให้ความสำคัญกับ เรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับมันเป็นหลักที่มีความสำคัญที่ถ้าหากว่าเราท่านทุกคนเนี่ยอยากจะมีความสุขนะครับอยากจะได้รับความดีทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เนี่ยหลักสำคัญเป็นหัวใจของเรื่องราวคือใจของเรานั้นต้องโฟกัสต้องจดจ่ออยู่กับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอย่างไรที่จะให้หัวใจของเรานั้นเป็นก้อนบินซาลีมหัวใจที่สะอาดหัวใจที่บริสุทธิ์พี่น้องครับวันนี้มีเคล็ดลับ ฝาก3เรื่องพี่น้องครับที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นสะอาดหัวใจของเรานั้นบริสุทธิ์1พี่น้องครับ จะต้องสกัดพี่ครับพี่น้องครับ2จะต้องสะกด แล้วก็3เราจะต้องสะกิด3ข้อนะครับ3สอนที่จะทำให้ใจของเรานั้นมีความโล่งมีความสบายใจและหัวใจที่มีความสลีมนะครับสะอาดบริสุทธิ์ สกัดพี่น้องครับสกัดปัจจัยต่างๆที่จะมาเร้าให้หัวใจเราปัจจัยต่างๆที่มาทำให้มันสมองของเราให้ใจของเรานั้นไปหมกมุ่นโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้น เฟซปัจจุบันนี้พี่น้องครับ เขาพยายามที่จะสอดใส่ในทุกสิ่งทุกอย่างนะให้เข้ามาในตอบโจทย์เราในชีวิตเราให้เราชอบให้เราหลงให้เราอยู่กับสิ่งนั้นนั่นคือ สักปัจจัยภายนอกนั่นการที่เราสกัดปัจจัยภายนอกสิ่งเร้าสิ่งที่มาเร่งให้เราไป ลุ่มหลงไปโฟกัสไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นให้เราสกัดสิ่งนี้ออกไปคำพูดไม่ดีนะครับสารเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ละครน้ำเน่าคำพูดที่ไม่ดีเรื่องราวต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับอาคิเราะห์เราสกัดออกไป สกัดอย่าให้ปัจจัยภายนอกเนี่ยเข้ามาสองสะกดนี่คือสะกดใจเราปัจจัยภายในเราสามารถที่จะสะกดได้บางครั้งเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะสกัดได้พี่น้องครับคำพูดคน หรือว่ามุมมองของคนที่มีกับเราเราสกัดไม่ได้แต่เราสะกดได้ไหมครับเราสะกดได้พี่น้องครับสะกดนับสูเราสะกดนับสูเราใจเรานั้นอย่าให้ไปอินอย่าใจของเรานั้นอย่าไปผูกพันอยู่กับสิ่งนั้น หลักสำคัญที่จะสะกดได้คือเป้าหมายของเราต้องชัดพี่น้องครับเป้าหมายต้องชัดความอิคลาสของเราต้องชัดเป้าหมายชีวิตของเราต้องชัดเราต้องไปอาคิเราะห์เราต้องอยู่กับอัลลอฮ์เราต้องรับผิดชอบตัวเราเองครับสิ่งที่ทำให้เรารอดปลอดภัยได้คือสิ่งเดียวคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นที่จะให้กับเราได้พี่น้องครับแค่นี้สะกดใจเราและเราจะสามารถเอาอยู่ครับใจเราจะเอาอยู่ถ้าใจของเรานั้น <coughs> ไปฝากอยู่กับ ถ้าเป้าหมายของเรานั้น <coughs> อยู่กับอาคิเราะห์ เป้าหมายของเรานั้นอยู่กับเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาอยู่พี่น้องครับเราจะสะกดใจเราได้เราสะกดใจเราได้ไม่ว่าเราจะอยากไม่ว่าเราจะมีความคิดจะเสพสิ่งใดๆก็ตามถ้าเรานั้นมีอัลลอฮ์อย่างเข้มๆอย่างชัดๆถ้าเรามีเป้าหมายในอาคิเราะห์ของเราชัดๆเราสามารถที่จะสะกดใจเราได้ละทิ้งความอยากได้นั่นคือสะกดพี่น้องครับแล้วก็สามพี่น้องครับสะกิด สะกิดก็คือทำยังไงครับทำยังไงที่จะสร้างสถานการณ์สร้างบริบทอย่างไรกับให้ปัจจัยข้างนอกเรานั้นมาเอื้อมาหนุนกับเราคนรอบข้างเรานะครับคนที่เรารักนะครับสามีภรรยาเราลูกเราเพื่อนฝูงเราให้ช่วยกันสะกิดนะครับสะกิดก็คือช่วยเตือนกันในสิ่งที่ดีๆอัดดีนุนซีฮะศาสนานี่คือการตักเตือนซึ่งกันและกันพี่น้องครับการที่เราท่านทั้งหลายพี่น้องครับแชร์นะครับ คอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้ที่สอนกับเราให้เราใส่ใจในสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่กับชีวิตของเราแบบนี้ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับให้พี่น้องของเรานั้นได้ซึมซับได้เข้าใจและได้เข้าถึงสิ่งนี้ถ้าทุกคนนะครับมีความรู้สึกแบบนี้ถ้าทุกคนนะครับมีเป้าหมายไปอาคิเราะห์เป้าหมายเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความยิ่งใหญ่อะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ต่างอะไรกันในยุคบรรดาซอฮาบะห์ที่เขามีความรักมีความผูกพันกันนะครับที่เขานั้นอยู่กันด้วยความสุขเพราะว่าเป้าหมายจิตวิญญาณของเขานั้นโฟกัสไปเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องที่จะโกรธกันเรื่องจะกระทบกระทั่งกันมีพี่น้องครับแต่เขาไม่ถือสาไม่เอาสิ่งนั้นมาเป็นวาระในชีวิตเขาจะไม่เรื้อรังอยู่กับสิ่งนั้นเขาสามารถจะทิ้งได้เห็นไหมฮะดังนั้นหลักสำคัญพี่น้องครับที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นสลีมนะสลีมคือปลอดภัยสะอาดบริสุทธิ์ได้นั้นใช้หลัก3ข้อพี่น้องครับโดยการใช้สกัด ครับสกัดนะครับสิ่งที่ มาชักจูงเราปัจจัยภายนอกที่จะเร้าให้เรานั้นไปลุ่มหลงอยู่กับสิ่งนั้นยกตัวอย่างเช่นเฟซพี่น้องครับสะกดจิตวิญญาณเรานับสู่เรานั้นให้อยู่โดยอาศัยเป้าหมายที่ชัดๆเราสามารถที่จะสะกดนับสู่ได้พี่น้องครับถ้าไม่ใช่สิ่งนี้มันไม่มีพลังพอที่จะไปสะกดพี่น้องครับแล้วก็3พี่น้องครับสะกิด คนรอบข้างพยายามสร้างสถานการณ์สร้างเรื่องราวแบ่งปันสิ่งดีๆกันให้ออกไปสู่สังคมเราเตือนกันตักเตือนกันในสิ่งที่ดีพี่น้องครับเพียงแค่นี้เราก็สามารถที่จะ อิลลามันอาตัลลอฮะบิกอนบินซาลีมเราก็สามารถที่จะกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่สะอาดนะครับสะอาดจากบาปสะอาดจากชิริกต่างๆได้และเป็นหัวใจที่ทำให้เราได้เข้าสวรรค์ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ครับนั่นคือสิ่งที่อยากฝากเอาไว้ในวันนี้อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์